สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อสีชมพู นะครับของทีมชาติเยอรมันนั่นเองซึ่งมันสวยมากๆนะครับเป็นเสื้อ ช่อนบนเนี่ยสีชมพูแล้วก็ค่อยๆไล่เฉดสีไปเป็นสีม่วง ตรงทางท้ายนะครับซึ่ง สีสองสีเนี้ยสื่อถึงน้องที่ผมจะพูดถึงวันนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับสีชมพูก็เป็นสีที่น้องคนนี้ชอบมากเป็นสัญลักษณ์ของน้องเลยเห็นน้องสีชมพูต้องลอยมาแต่ไกลเลยนะครับแล้วก็สีม่วงก็เป็นสีของวงที่น้องเคยอยู่นะครับชัดเจนขนาดนี้เป็นใครไปไม่ได้นะครับมีคนเดียวเท่านั้นแหละก็คือน้องซัทจัง SAWITCHAYA ขจรรุ่งศิลป์ อดีตสมาชิกรุ่นที่1ของวง BNK48 และน้องก็คือยอดพีระมิดของผมใน48 Group ตลอดกาลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อน้องมีเรื่องราวดีๆก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังอยู่แล้ว นะครับก็ หลายเรื่องเลยช่วงนี้น้องมีงานถี่ๆแล้วก็2งานณวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยนะครับ ก็เป็น2งานที่ทำให้เห็นเลยว่าโอ้โหน้องของผมเนี่ยมี เรื่องให้เล่าถึงมากมายหลากหลายเลยนะครับในหลายแง่มุมมากๆนะครับ มาว่ากันที่งานแรกกันก่อนนะครับก็คือ งาน Buskin Random Dance ของ เพลง Oh My Pumpkin นะครับซึ่ง ก็ต้องบอกว่าเมื่อพูดถึงงาน Random Dance ที่วง BNK48 จัดมา ครั้งนี้ก็คือครั้งที่3แล้วเนี่ยน้องซัทจังไม่เคยพลาดนะครับน้องมาร่วมงาน ตลอดเลยนะครับแล้วก็งานครั้งนี้ก็ เช่นกันนะครับก็ต้องบอกว่า สิ่งที่เห็นในตัวของน้องซัทจัง ในการมาร่วมงานทั้ง3ครั้งเนี่ยสิ่งที่เห็นโดดเด่นครั้งแรกที่แบบพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยก็คือ น้องมาในร่างของ พี่สาวคนโตของเขาเรียกว่า รุ่นหนึ่งพี่โตนั่นแหละของวง BNK48 อย่างแท้จริงนะครับ ใน ทั้ง3ครั้งที่ผ่านมาถ้าจะเห็นน่าจะเห็นได้นะครับว่า เวลาที่มีเพลงอะไรดังขึ้นมาก็แล้วแต่ โอ้โห พอมันเป็นเพลงที่เกี่ยวกับยุคสมัยของน้องแล้วน้องเต้นได้เนี่ยน้องจะรีบวิ่งออกมาเต้นข้างหน้า ทันทีเลยแบบว่าด้วยความมั่นอกมั่นใจมากๆแล้วมันเห็นถึงแบบ โหพลังงานอะไรบางอย่างที่แบบ ออร่าเฉิดฉายฉายแสงความเป็นพี่โต ของ 48 Group จริงๆนะอาจจะไม่ใช่พี่โตสุดเพราะว่ารุ่นหนึ่งก็มีหลายๆคนที่อายุมากกว่าน้องแต่ว่า 3 ครั้งที่ผ่านมาน้องคือตัวแทนของรุ่นหนึ่งก็เป็นความเป็นพี่โตมากๆจริงๆที่ ทำให้หลายๆคนคิดถึงคืนวันอันหอมหวานของรุ่นที่หนึ่งสมัยรุ่นที่หนึ่งเขาอยู่ด้วยกัน นะครับและนอกจากนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่น้องทำมากกว่านั้นเลยก็คือความไม่ได้มาเพื่ออวดว่าฉันคือรุ่นหนึ่งพี่โตเพียงอย่างเดียว แต่ฉันก็เป็นรุ่นหนึ่งที่พร้อมที่จะ ดูแลน้องๆต่อพร้อมที่จะส่งไม้ต่อให้กับรุ่นน้องด้วยนะครับอย่าง เหตุการณ์ในเพลงคุกกี้เสียงทาย จริงๆถ้าตามหลักที่มันถูกควรจะถูกต้องแล้วเนี่ย น้อง สามารถวิ่งขึ้นมายืนอยู่ข้างหน้าที่สุดเพื่อเต้นเพลงนี้ได้เลย นะครับเพราะว่าน้องก็คือเซมบัสึในเพลงนี้และน้องก็อยู่คนที่ทำให้เพลงคุกกี้ เสียงทายมันโด่งดังมากๆถึงทุกวันนี้น้องคือมีส่วนร่วมในนั้นในเพลงนี้อย่าง ชัดเจนน้องจะยืนอยู่ตรงกลางตรงหน้าสุดก็ไม่มีใครว่าแต่ว่าจังหวะนั้นก็อยากทราบอย่างที่ว่าเพลงคุกกี้มันก็คือเพลงที่ เด็กๆทุกคนอยากเต้นเพลงนี้อยาก ออกมาร่วมสนุกกับเพลงนี้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อทุกคนวิ่งกรูแล้วเข้ามาแน่นอนมันอาจจะไม่มีพื้นที่พอให้น้องซัทจังเบียดขึ้นมาตรงหน้าได้ ภาพที่ผมเห็นเลยก็คือซัทจังก็ผายมือ ปล่อยให้น้องๆวิ่งรุ่นหลังๆขึ้นมาเต้นอยู่ข้างหน้าแทนซึ่งโอ้โห อันนี้มันเห็นได้ชัดเจนเลยว่าน้องพร้อมที่จะส่งไม้ต่อให้ เด็กรุ่นใหม่ มารับช่วงเดินต่อนะครับส่งต่อเรื่องราว ให้คนรุ่นต่อไปมาทำหน้าที่แทนนะครับก็ถือว่าเป็นภาพที่ น่าประทับใจมากๆมากๆมากๆจริงๆนะครับหรือว่า ในบางจังหวะ ที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าในงาน Random Dance ล่าสุดมันเกิดเหตุการณ์ที่ ไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ของคนคนหนึ่งที่เขาเต้นค่อนข้างจะ กินพื้นที่ ในส่วนที่ member เขาจะเต้นกันไปเยอะแล้วก็คาดเดาไม่ได้ว่า มันจะเกิดอะไรที่แย่ๆมากขึ้นแบบว่าการเต้นกินพื้นที่ ใกล้ชิด member เกินไปเกินเหตุไม่กว่านี้หรือเปล่า คาดเดาไม่ได้จริงๆแต่สิ่งที่เห็นกันเลยก็คือ น้องซัทจังเนี่ยแหละครับที่ใช้ความเป็นรุ่นพี่ มองว่าเอ้ยมันเริ่มมีอะไรไม่ชอบมาพากลแล้วนะครับ ก็จะมีจังหวะหนึ่งที่น้องไปกระซิบบอกให้ ให้มีพี่กาดหรืออะไรมาช่วยดูแล สักนิดหนึ่งทำให้บรรยากาศงานในตอนนั้นเนี่ยจากที่ อารมณ์หลายๆคนเริ่มคุกรุ่นและ member ก็เริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยแฟนคลับก็เริ่มรู้สึกหงุดหงิดก็ทำให้มันมีช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันดีขึ้นซึ่งมันก็เกิดจากการตัดสินใจทำหน้าที่เป็นพี่โตที่คอยดูแล น้องอย่างรวดเร็วของน้องซัทจังนี่แหละนะครับก็ สังเกตไหมครับว่าเวลาผ่านไป ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตามไม่ว่าน้องจะออกจากวงไปแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังเหมือนเดิมเหมือนสมัยที่น้องอยู่ในวงนั่นแหละครับที่คอยเป็นพี่ ที่คอยดูแลน้องๆคอยดูแล member เวลาที่ต้องการความเดือดเขาเรียกว่าต้องการความช่วยเหลือจากการเดือดร้อนอะไรต่างๆอยู่เสมอเด็กคนนี้จะพร้อมที่พุ่งเข้าชาร์จทันทีไม่ว่า ใครจะเป็นอะไรตกอยู่ในสถานใดๆต้องการความช่วยเหลืออะไรก็ตามซัทจังพร้อมพุ่งเข้าชาร์จทันทีอันนี้ก็อีกเช่นเดียวกัน นะครับผมก็เลยมองว่า งาน Random Dance ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันแสดงให้เห็นเลยว่า น้องคือรุ่นหนึ่งพี่โตที่ จิตใจงดงามมากๆอย่างแท้จริงนะครับ อ่ะมาว่ากันต่อผมว่าในมุมของความเป็นพี่โตของน้องซัทจังมา เยอะแล้วนะครับแต่ถ้ามองย้อนกลับไปในวันจุดเริ่มต้นที่เรารู้จักน้องซัทจัง ในวันที่น้องปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนเนี่ย ภาพจำของพวกเราของก็คือน้องเล็ก ใจไม่เล็กใช่ไหมครับคำว่าน้องเล็กเนี่ยมันติดตัวน้องซัทจังมา ตั้งแต่วันแรกจนมาถึงแทบจะถึงทุกวันนี้หลายคนก็อาจจะแบบ รู้สึกว่าน้องยังเป็นน้องเล็กอยู่ทั้งที่น้องก็โตอายุปีนี้จะ22แล้วบางคนก็ยังคิดว่าน้องเป็นน้องเล็กอยู่ ก็ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย น้องอยากโตเป็นผู้ใหญ่มากๆนะครับซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าการกระทำของน้องมันก็แสดงถึงความเป็น ผู้ใหญ่ของน้องอย่างแท้จริงที่ไม่ใช่แค่ร่างกายมันเป็นเรื่องของความคิดความอ่านจิตใจ นิสัยอะไรก็แล้วแต่ที่มันแสดงให้เห็นแล้วว่าน้องคือผู้ใหญ่เต็มตัวอย่างแท้จริง นะครับแต่ว่า ก็อย่างว่าเนาะ ถึงแม้ว่าน้องจะโตมากแค่ไหนก็ตามมันก็มีบางช่วงบางเวลาแล้วครับที่เด็กคนนี้เขาก็อยากเป็น น้องเล็กให้พี่ๆ คอยดูแลเอาใจใส่อยากออดอ้อนพี่ๆ เหมือนกันนะครับซึ่งใครที่อยู่ในวงนะช่วงเวลาที่รุ่นหนึ่ง เปล่งประกายช่วงแรกๆก็จะเห็นว่าซัทจังเขาก็จะแบบคอย ออดอ้อนพี่ๆอยู่งอแงใส่พี่ๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอย่างเหมือนที่น้องบอกอะตอนคอนเสิร์ต แกรดของน้องพอรุ่นหนึ่งกลับมาทำงานด้วยกันน้องก็รู้สึกมีความสุขว่าแบบได้อ้อนพี่ๆอีกครั้งอะไรประมาณนี้ แล้วผมก็อยากเห็นภาพบรรยากาศตรงนี้อีกครั้งเหมือนกันนะว่า ซัทจังได้ มีพี่ๆมาคอยเอาอกเอาใจให้ความเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยากเห็นเหมือนกันแล้วก็ ในงานเปิดตัวภาพยนตร์โดราเอมอนที่ผ่านมานะครับภาพที่ผมอยากเห็นก็ได้เห็นจนได้เพราะว่า น้องมิวสิกแพรวาสุธรรมพงศ์พี่สาวคนสนิทที่สุดของน้องซัทจังคนหนึ่งเนี่ย เข้ามาร่วมงานด้วยแล้วสองคนนี้ไม่ได้เจอกันนานแล้วครับไม่ได้เจอกันสักพักใหญ่ๆแล้ว ไม่แน่ใจว่าครั้งสุดท้ายที่เจอกันเมื่อไหร่แต่ที่ผมเห็นเนี่ยก็คือ งานคอนเสิร์ตจบการศึกษาของน้องซัทจังนี่แหละที่เป็นการเจอกันทั้งสองคนนี้เป็นครั้งสุดท้าย ต่อหน้าสาธารณชนนะครับเลยไม่รู้ว่าไปแอบเจออีกเมื่อไหร่หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าเนี่ยในงานโดเรมอนเนี่ย ก็เป็นการเจอกันอีกครั้งและภาพที่ผมเห็น ก็มาจนได้นะครับก็เป็นภาพที่ สองคนนี้พูดคุยกันแล้วก็โผล่เข้ากอดกันโอ้โห ผมมองไปที่หน้าน้องซัทจังอ่ะน้องซัทจังยิ้มแบบมีความสุขมากๆว่าแบบโอ้ยได้เจอพี่สิกได้เจอพี่สาวคนสนิทของฉัน มันเห็นได้เลยครับว่าแบบ ถึงแม้ว่าน้องจะโตมากแค่ไหนก็ตามแต่จิตวิญญาณความเป็นน้องเล็กของรุ่นที่หนึ่ง เขาก็ยังอยู่อยู่ดีนะครับส่วน พี่มิวสิกเองก็ยังเอ็นดูซัทจังอยู่ดี เหตุการณ์นี้เป็นภาพที่ผมประทับใจมากๆยืนมองแบบผมอยากแบบ ให้เหตุการณ์นี้มันไม่มีวันจบอะให้มันอยู่อย่างเงี้ยตลอดไปอยู่หน้าผมตลอดไปแต่มันก็คงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่มันก็เป็นความงดงามมากๆที่ผมรู้สึกว่า ไอเด็กสาวน้องเล็กที่ผมรู้สึกว่าเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วเรียบร้อยเนี่ยมันก็มีบางมุมที่ เขาก็ยังเป็นน้องเล็ก ของพี่ๆหลายๆคนอยู่ดี เพราะฉะนั้นแล้ว เราชาวแฟนคลับเองการติดตามน้องซัทจังก็ ผมก็อยากมองว่าติดตาม น้องในช่วงวัยที่น้องเติบโตไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนเรื่องของการเป็นน้องเล็กของน้องเนี่ย ก็ปล่อยให้เป็นความทรงจำที่สวยงามตลอดไป ดีกว่าที่จะไปกดน้องให้เป็น เด็กอยู่ตลอดเวลา เรามา ติดตามน้องในวันที่น้องเจริญเติบโตอย่างสวยงามกันดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ